สวัสดีครับอาจารย์ ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงานครับ กับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ เบิ้งเขาน้ำกันครับเขางามครับผมก่อนจะไปเบิ้งนกครับนี่ครับผมใช้ไว้ต้นนี้ครับ ต้นหังขี้ครับผมเห็นดินบับๆแล้วครับอาจารย์ บ่ทราบว่าเป็นนกหยังครับอยู่ปลายพะเนียดน่าจะเป็นนกเขาแหละครับเพราะว่าผมเอามาสองพะเนียดครับผม ตั้งอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์สมพรส่งข่าวมาว่าจัดแล้วครับร่องว่าท่าน ก็เหลือของคุณพ่อใหญ่หน่อยนะครับเหลือของคุณพ่อผู้ใหญ่ เจ้าของช่อง อีสานบ้านผู้ใหญ่หน่อยนะครับใส่ไปอีกฝากหนึ่งครับ ใส่ไปปูนพี่น้องไก่เติบอยู่ครับทางออกถนนดำครับ ใส่บ่สูงดอกครับ เป็นนกหยังครับอาจารย์นกเขาคือนก เขาหยังน้อเนี่ยเนาะดินบับๆอยู่ครับอาจารย์ นี่ครับ นี่แหละครับอาจารย์ประมาณนี่แหละครับผม เดี๋ยวเสียวลงมา เบิ้งน้ำกันครับว่าเป็นนกอย่างไรครับดินนี่นะครับ แป๊บนึงครับอาจารย์ครับ อันนี้ครับ ท่านอาจารย์สะพ่องกำลังย่างมากครับผม พะเนียดค้อนบนเบิดครับช่วงนี้เล่นแต่พะเนียดค้อนบนครับ เรียบร้อยครับผมหอยตกต้อนได้ครับอาจารย์ พูดนะครับใส่ไว้พุ่นละครับเกือบรอดแห้วครับเมื่อนี้ แต่ของตัวกับผมผิดคิ้วครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้ดีครับดีครับ นี่โอ้หาคือข้ามงามเลย
เรียบร้อย
อยู่สุดยอดนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยนี่ครับข้ามงามขนาดครับ ของแท้แล้วครับ เราตกต้น ของกับผมนี่ตีมาจากไหนเพิ่นนะบาทนี่ ปล่อยพี่น้อง
ฮัลโหล
ปล่อยครับปล่อย
มันนั่นมันผิดคิวนั่นมันถึงนกที่กระตือเขาไป มัน
โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยครับ เอาครับอาจารย์เดี๋ยวกับผมก็จะให้อาจารย์ใหญ่ เพิ่นปล่อยให้ครับมาผิดคิ้วกับไปแล้วครับพี่น้องไป ไปแล้วครับ ผุนครับริ้วริ้วแล้ว เอาครับมาฮอด รถแล้วครับ หัวมันติ่งนก โอ้ถึงโดนแล้วแต่นี่
ก็ดุนแล้วบาดบ่ดีนี่ แดงคือคือ
อ้าตัวใหญ่งามแท้ พุละผมมาถือแต่มันคู่จนๆอยู่พุละ
โอ้จุ่มแดง
ครับผม ไอ้ได้ให้อาจารย์ใหญ่ออกมาเบิ่งน้ำกันครับแต่ว่าลายข้องามงามพี่น้อง ตัวก็ยาวใหญ่พร้อม
เอ้ยของงามดีว่ะนกนี่
ปีกมันออกได้บ่ฮะ
เนี่ย
เช็คเบิ่งเด้อ ตัวผู้ ที่จัดตะเกียบ โอ้ ลายข้อไหม นี่ครับลายข้อเพิ่นสุดยอดเลยโอ้คนงามเลยตัวนี้ไหม ยาวเนาะครึ่งหนึ่งเลย
ดังขึ้นดังมันมองสิ
เอาครับอาจารย์จัดสองแต้ม เมื่อนี้ครับผมเอายกโป้นะครับอาจารย์ใหญ่ครับจวดโอเคครับ นะครับอาจารย์ นี่ครับคำละครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่คนละหม่องพี่น้อง
อันนี้พ่อผู้ใหญ่ครับผม
วันนี้สิพากันหน่วยเมื่อครับได้แต้มหนึ่ง
พ่อผู้ใหญ่จัดแต้มหนึ่งครับ
เลยเจ้า
เพชรภูไทย
ตัวนี้ ของ
โชค
โชคจัดแต้มหนึ่ง
โชคนำชัย
เพชรผู้ไทยจัดแต้มหนึ่งครับผม ค่ำแล้วครับก็จะอวยเมื่อแล้วครับเบิ้ง ตะเว้นครับผุนครับ ด้วยความเคารพครับผมกับทีมงานอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ขออนุญาตลาไปก่อนครับมื้อนี้ได้ผู้ละแต้มของผมผิดคิ้วครับปล่อยแล้วครับ ด้วยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ